ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน Gulf ผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ อาริยา Property Aesthetic of Living ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คุณผู้ชมคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าหนึ่งในทีมแพทย์ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาที่ทำให้ประเทศไทยมีสถานการณ์ที่ดีกว่าหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก คืออาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภา วันนี้ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับทิพย์นะคะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์มาก ทราบว่าช่วงที่ผ่านมาอาจารย์เหนื่อยมาก ใช้คำว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตได้ไหมคะสำหรับการเป็นแพทย์มา
ยังไม่ถึงกับขนาดนั้น
อืม
ยังไม่ถึงกับขนาดนั้นมีเหนือมากกว่านี้
เออค่ะ
ครับแต่ว่าครั้งนี้ดีตรงที่ว่าทำกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเรารู้สึกต่างคนต่าง
อืม
ช่วยๆกันเต็มที่เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดกันว่าใครเหนื่อย ครับ
นะคะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ท่านนับย้อนกลับไปเนี่ยเรื่องของโรคระบาดอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยไหมคะอาจารย์
ใหญ่ที่สุดถ้าเทียบเท่าถึงว่าความเกี่ยวข้องกับคนจำนวนเยอะๆเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องของประเทศเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดครับ
ค่ะครั้งนี้น่าจะเป็นการรวมตัวกันของทีมแพทย์ทั่วทั้งประเทศที่มาช่วยกันไม่มีแบ่งค่ายไม่มีแบ่งโรงพยาบาลไม่มีแบ่งสถาบันช่วยกันเต็มที่ที่สุดก็ว่าได้
นอกจากทีมแพทย์ทีมบุคลากรด้านสุขภาพแล้วครั้งนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ด้านสุขภาพจับมือกับด้านเศรษฐกิจจับมือกับภาคของสังคมเพราะว่าเวลาเราพูดถึงวิกฤตของโควิด
อืม
-19 โรคติดต่อพวกนี้วิกฤตมันไม่ได้อยู่เฉพาะสุขภาพมันถูกนำด้วยสุขภาพจริงแต่ผลกระทบที่ตามมาคือเศรษฐกิจกับสังคมเมื่อสุขภาพเริ่มดีขึ้นกลับมาคิดต่อเลยเศรษฐกิจสังคมได้ผลกระทบแน่จากการจัดการเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อืม
นั้นถ้าเราไม่ทำต่อเนื่องกันไปเนี่ยสุดท้ายจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนย้อนกลับมา
แต่ถ้าพูดถึงอาจารย์ประสิทธิ์เองนะคะอาจารย์จบทางด้านศัลยศาสตร์คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคระบาดโดยตรงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับไม่เกี่ยวโดยตรงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนที่เรียนแพทย์เนี่ยเราถูกหล่อหลอมมาแบบเดียวกันเราใช้หลักตรรกะ
ค่ะ
ใช้เหตุใช้ผลแล้วนำมาวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแพทย์หนึ่งคนสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นโรคของโรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ พอพูดถึงคำว่าโรคติดต่อโรคติดเชื้อมันมีประโยคนึงค่ะอาจารย์โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันดูเหมือนเป็นวรรคทองที่ทำให้เราตระหนักขึ้นมามากๆประโยคนี้ที่มาที่ไปจากไหนคะอาจารย์คะ
คือมันเริ่มจริงๆมาเริ่มมาจากตอนที่เราตัดสินใจ ว่าขณะที่ประเทศเรากำลังทำสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ปลายน้ำประเทศเราตอนต้นๆเราเน้นเรื่องยุทธศาสตร์ปลายน้ำจริงๆยุทธศาสตร์ปลายน้ำคือ จำนวนคนไข้เยอะๆทำยังไงไม่ให้ตายทำยังไงให้กลับบ้าน
อืม
แล้วก็ไปเน้นเพราะยุทธศาสตร์ปลายน้ำก็จะดำเนินจัดการโดยบุคลากรด้านสุขภาพโรงพยาบาลต่างๆแต่ถ้าจำได้นะครับว่า 4-5 เดือนก่อนเนี่ยมีคำพูดหน้ากากจะพอไหม
ค่ะ
ชุดหมีจะพอไหมยาจะพอไหมเราคุยกันเรื่องแบบนี้เยอะ
เออ ค่ะ
ระหว่างที่เราทำตัวนี้เราก็มองว่าแก้ไม่ตกหรอกถ้าเราตั้งรับอยู่ปลายทางเราต้องทำยุทธศาสตร์ต้นน้ำ
อืม
ยุทธศาสตร์ต้นน้ำคือทำยังไงไม่ให้มีคนไข้หรือคนไข้น้อยที่สุด พอคนไข้น้อยสุดเข้ามาโรงพยาบาลสิ่งที่บอกจะไม่พอมันก็กลายเป็นพอ
อืม
ฉะนั้นพอเริ่มตัดสินใจจะทำยุทธศาสตร์ต้นน้ำนี่แหละเราก็กลับมามองว่าโจทย์เวลานั้นเรากำลังจัดการกับโรคติดเชื้อ ทำอย่างไรให้จำนวนคนไข้น้อยลงโดยหลักเลย
อืม
โรคติดต่อโรคติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันโดย logic เลย
ค่ะ
โดยตรรกะถ้าเราไม่ติดต่อเราก็จะไม่แพร่เชื้อก็จะไม่เกิดคนไข้ที่จะเข้ามาฉะนั้นคำคำนี้ก็เลยเป็นคำที่เกิดขึ้นเป็นจุดรณรงค์
อืม
เพื่อให้คนไทยเข้าใจต้นทางของปัญหาทั้งหมดคือโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกัน
ค่ะ ดังนั้นปัจจัยที่สำคัญอาจารย์เชื่อว่าการที่เราไม่ติดต่อกันหรือการที่เรามี social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมที่ผ่านมาอันนี้ทำให้สถานการณ์มันดีกว่าหลายๆที่อย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับซึ่งตรงนี้มันมีหลักฐานให้เราเห็นแล้วว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราทำในประเทศไทยผมไปพูดในหลายเวทีนานาชาตินะครับเวลาเขาถามว่าประเทศไทยใช้ทำอย่างไรถึงตัวเลขเป็นแบบนี้
อืม
ผมก็ว่าปัจจัยที่หนึ่งเลยคือปัจจัยเรื่องที่เราคุยกันเวลาเนี้ยแล้วปัจจัยตรงนี้ทำให้ตะวันตกกับตะวันออกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำให้ประเทศที่มีแนวโน้มจัดการได้ดีกับยังจัดการควบคุมไม่ได้เนี่ยอันนี้ชัดๆเพราะถ้าว่าเมื่อไหร่คนในสังคมยังไม่เข้าใจตรงนี้และไม่ร่วมมือกันเอาเพียงคนจำนวนหนึ่งไม่ต้องทั้งหมดไม่ร่วมมือกันคนเหล่านั้นอาจจะแพร่เชื้อ
ค่ะ อืม
คนเหล่านั้นก็เสี่ยงกับการติดเชื้อแล้วก็กระจายต่อมันตามไปอีกจิปาถะเยอะแยะผมคิดว่าที่เราดีจนถึงตอนนี้เพราะคนไทยเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วคนไทยเราช่วยกันทำให้สถานการณ์เราดีขึ้น
อืม ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกมันถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ว่ารุนแรงที่สุดในแง่ของโรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาในช่วงชีวิตของเรา มันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือตื่นตัวอะไรในวงการสาธารณสุขบ้านเราคะอาจารย์
จริงๆโควิด -19 เนี่ยเป็นครั้งที่ 4 ของเอาแค่ 20 ปีที่เราเข้าศตวรรษที่
ค่ะ
20 มาถึงปี 2020 เนี่ยโลกถูกจู่โจมมาแล้ว 4 ครั้งนี่เป็นครั้งที่ 4 ครั้งแรกคงจำได้ก็เป็นไอไวรัสแบบนี้โคโรนาไวรัสที่เรียกว่า
ค่ะ
SARS อัตราเสียชีวิตประมาณ
อืม
10% แล้วอีกหลายปีต่อมาปี
อืม
2009 เราเจอไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
คงจำได้นะไข้หวัดใหญ่หมู
อืม
swine flu ซึ่งทั่วโลกติดเชื้อก็ไปถึง 26 ล้านคน แต่อัตราการตายน้อยเพราะแค่
อืม
0.3% แล้วเรามาเจออีกครั้งหนึ่ง3 ปีต่อมา 2012 เราเจอไอโคโรนาไวรัสอีก
อืม
ที่เรียกว่าเมอร์สจากตะวันออกกลาง
อืม
2,500 คนเป็น 3 ตาย 1 อันนั้นดุมาก
อืม อืม
ดุมากก็จะจบเร็วเหมือนกันแต่นี้แล้วนี่เป็นรอบที่
อืม
4 สิ่งที่เราบอกคือว่าเราต้องเรียนรู้แหละ
อืม
เราจะปล่อยให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่เรียนรู้ไม่ได้ เอาแค่ 20 ปีของศตวรรษที่ 20 แต่ละ 10 ปีเนี่ยเจอ
ค่ะ
2 ครั้งของการจู่โจมของโรคระบาดนั่นหมายความว่าต่อไปเราคงเจออีกแหละ ตราบใดโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง climate change
อืม
อากาศบรรยากาศเปลี่ยนแปลง global warming พวกนี้เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดการขยายของโรคติดเชื้อต่างๆเหล่านี้
อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันอาจจะมีโรคระบาดอื่นๆที่จะเป็นแบบนี้ส่งผลกระทบรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นอีกในรอบ10 ปีข้างหน้าที่เราจะต้องเจอต่อไป
แน่นอนถ้าเราไม่แปลงสิ่งที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นบทเรียนแล้วจากบทเรียนนี้นำมาสู่มาตรการในการป้องกัน นะ
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆครั้งนี้คงเห็นไอ้ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดเราไม่เคยเตรียมเด็กไทยให้เรียนในภาวะที่ต้องระวังต้องทำ physical distancing เห็นไหมครับเพราะเด็กไทยเราคุ้นเคยกับการเรียนในห้อง
อืม
แล้วก็พออยู่ๆมาเปลี่ยนการเรียนออนไลน์ทันทีปุ๊บหลับ
เออ
ไม่สามารถที่จะเรียนได้เพราะเราไม่ได้เตรียมสิ่งเหล่านี้เพราะเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่เป็นไรนั่นคืออดีตแล้วแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปเราต้องคิดแล้ว
ค่ะ อืม
หลังๆเนี่ยผมนำ7 ส
อืม
ของรัชกาลรัชกาลที่ 9 ที่ร้อยเรียงก็
อืม
ลองนำมาร้อยเรียงดูเพราะว่าจริงๆคือ8 สเพราะ7 สนำไปสู่สตัวที่ 8 มันผูกพันกันหมด
อืม
ถ้าเรามองแบบนี้จัดการกับโรคติดเชื้อแบบนี้สุขภาพเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมศาสนาการศึกษาศิลปะวัฒนธรรม
อืม
มันเชื่อมโยงกันหมด ไม่ใส่หน้ากากเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นวัฒนธรรมทางตะวันตกที่ไม่ยอมใส่
เออ
เกิดผลอะไรขึ้นจะบอกไม่เกิดก็ไม่ได้ศาสนาก็เป็นตัวอย่างบางประเทศของบางศาสนาทำไมการติดเชื้ออย่างเยอะเพราะพิธีกรรมทางศาสนานั้นก็ต้องมาอยู่ร่วมกัน
อืม เออ
ถ้าไม่มีการปรับสิ่งเหล่านี้การศึกษาถ้าไม่เข้าใจ
อืม
ธรรมชาติของมันและไม่เข้าใจใช้เหตุและใช้ผลก็ไปต่อไม่ได้
อืม
สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันจะเห็นว่า7
ค่ะ
สเนี่ยนำไปสู่อันสุดท้ายคือสุขภาวะ
อืม
ที่นำไปสู่สุขภาวะเพราะวิกฤตโควิดนำไปสู่ เศรษฐกิจและสังคมที่แย่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยนำไปสู่สุขภาวะที่ล้มเหลว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็นำว่าตอนนี้7+1 สเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนที่เราต้องถอดออกมาได้ในครั้งนี้ทำอย่างไรถ้าจะเกิดโรคระบาดแบบนี้อีกทั้ง7สต้องไม่แย่ลงไปจนทั้งถึงสุดท้ายสุขภาวะล้มเหลว
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่านะวันนี้แต่ละโรงพยาบาลเตรียมกลับมาเหมือนรอบแรกแหละแต่รอบนี้เราจะทำในสิ่งที่ดีขึ้นเพราะเรามีบทเรียนที่น่าจะทำสิ่งต่างได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะ
ชลรัศมีกับ VIP